วันนี้อยู่กับรถครอบครัวยอดนิยมรุ่นขายดี Fortuner สองจุดสี่ คันนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับการรีวิวรถมือสองรถเข้าใหม่ในทุกวันทุกๆสัปดาห์ วันนี้ก็ตามหากันจนเจออีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นรถที่ร้านเราขายดีที่สุดอันดับหนึ่งนะครับตลอด สอง ปีที่ผ่านมา คือรุ่น สองจุดสี่ ตัวนี้เลยอ่ะ Fortuner โฉมนี้แหละ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งละนะครับราคาที่เป็นตัว สองจุดสี่ วี เนี่ยราคาอาจจะไม่สูงมากเมื่อเทียบกับรถใหม่มันก็ อย่างคันนี้เองเนี่ยนะบอกราคากันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราขายกันประจำอยู่แล้วนะตัวนี้เป็นสีน้ำตาลดำเป็นสีน้ำตาลดำสีที่หลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามผม นะที่คันนี้ก่อนสองคันก่อนที่ปล่อยไปคันก่อนปล่อยไปที่ ศรีสะเกษแล้วก็นครพนมนี่คือคือคันที่สามที่เป็นโทนแบบว่าถ้าจอด ถ้าจอดแบบว่าถ้าจอด อะไรถ้าอยู่กลางแดดแบบที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะมองผ่านกล้องตอนนี้เป็นสีดำเลยก็ว่าได้นะเป็นสีดำ ถ้าจอดในร่มถ้าดูใกล้ๆมันจะเป็นสีน้ำตาลอันนี้คือเสน่ห์ของสีนี้นะครับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก ขับเคลื่อนสองล้อ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าบวกลบคูณหารจากรถใหม่ก็ประหยัดไปราวๆสัก เกือบ ห้าแสน นะครับครึ่งล้านนะพูดง่ายๆนะครับบวกลบคูณหารอันนี้คือข้อดีข้อแรกที่จะเล่าให้ฟัง ไม่ได้บอกว่ารถมือสองมันจะดีกว่ารถป้ายแดงมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ความคุ้มค่าคุ้มราคาที่ตรงไหนผมจะพามาดูกันจุดแรกนอกจากราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วนะให้ดูห้องเครื่องกันก่อน จุดก่อนเลยนะครับจุดสำคัญที่จะต้องดูรถมือสองก็คือ confirm สภาพ ความเดิมของห้องเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ แน่นอนด้านหน้ามันก็เหมือนกันหมดนะครับด้านหน้าเหมือนของของของ Fortuner เนี่ยของตัว สองจุดสี่ ก็จะเหมือนกันหมดมันก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะกระจังหน้าโครเมียมตัวนี้คือ standard จากโรงงานไม่มีการไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มมาดูจุดขายจุดแรกที่ ต้อง confirm สภาพกันก่อน นั่นก็คือสภาพความเดิมของ ห้องเครื่องยนต์นะครับ เป็นไปได้คือที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็จะคัดรถที่ น็อตไม่ขยับพูดง่ายๆเวลาลูกค้าทางไกลหรือลูกค้าไม่ได้มาดูเองก็สามารถที่จะ พูดได้อย่างเต็มปากเต็มเสียง confirm สภาพให้กับลูกค้าได้ว่ารถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน นะ เพจเดิมๆจากโรงงานนะครับปี สิบหกนะสองพันสิบหก ก็ปี ห้าเก้านะเครื่อง สอง จี ดี เอฟ ที วี เครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูง สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี สี่สูบแถวเรียง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะสำหรับบล็อกนี้ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับก็คือ บล็อกล่าสุดที่ปรับมาใช้ใน Fortuner แล้วก็ Revo ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมานะครับ อันนี้ อ่ะออย confirm สภาพความเดิมให้เรียบร้อยนะครับเดิมๆจากโรงงาน สวยกริบๆเลยนะครับล้างห้องเครื่องมาเรียบร้อยแล้วคันนี้ ไปล้างมาลงแว็กมาเรียบร้อย ขึ้นกล้องแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ผมถ่ายแบบว่ากลางแดดเลยนะไม่ต้องห่วงว่าสภาพอากาศเป็นยังไงนะครับ เหลี่ยมมากๆนะ อันนี้คือ confirm สภาพ อันนี้ละให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานยังไม่มีการแต่งอะไรเพิ่มคือ standard หมดเลยไม่จะเป็นพวก บันไดข้าง rack หลังคานะกระจกไฟไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานแล้วก็จุดขายจุดต่อมา ยาง ยางรอบที่สองแล้วยางใหม่นะครับยางเป็นปีสองพันสิบเก้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมดูไปละปีปีสิบเก้าใช่นะครับ ดันลอปปีสิบเก้าก็เป็นแม็กติดรถจากโรงงานนะครับแม็กติดรถจากโรงงานสี two-tone นะ ภายในของ สองจุดสี่ สังเกตได้ง่ายก็จะเป็นโทนเบาะหนังแท้นะครับเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้มนะครับ อันนี้คือส่วนใหญ่มันจะเป็นจากโรงงานนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไม่ได้จะเกิดจากการใช้งานนะครับเป็นตำหนิของ Fortuner รุ่นนี้นะครับถ้าใครสะดวกเข้าไปเคลมก็ไปเคลมฟรีทุกศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับ นะบางทีผมก็ไปเคลมให้ไม่ทันหรอกเพราะว่ารถส่วนใหญ่รถกลุ่มนี้มาก็ขายออกเลย อ่ะเลขไมล์เลขไมล์คันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดประตูปิดไมล์ดีกว่ามันจะได้ดูนานๆเดี๋ยวมันก็จะหายไป <laughs> หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปดกิโลแสนเอ็ดนะครับแสนเอ็ดรถสามปีก็ สามสี่ปีสิไม่ใช่สามปีสี่ปีปีสิบหกสองพันยี่สิบก็น่าจะซื้อมาจอดเลยนะ นะครับสภาพนี่ยังดูภายนงภายในยังดูดีนะครับยังดูดีก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มสลับกับลายไม้นะเกียร์อัตโนมัติหก speed นะเกียร์ อัจฉริยะนะครับเกียร์อัจฉริยะสามารถปรับเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ปรับเป็นเกียร์ manual ได้ในทันทีทันใดนี่คือความอัจฉริยะผมไปลองขับมาแล้วแหละนะครับมี paddle shift ให้ด้วยนะ ขับดีมากขับดีมากสำหรับบล็อกตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าก็ถือว่าเข้า power mode แล้วก็ขับแบบ paddle shift เนี่ยผมไป ทดสอบบินมาแล้วนะครับแต่ไม่ควรเลียนแบบนะแต่ผมลองสู่สมรรถนะเฉยจะเวลาลูกค้าถามจะได้ตอบลูกค้าได้ สองจุดสี่ วี ขับสองปีสองพันสิบหก เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากเป็น เจ้าของนะน้ำตาลทั้งคันนะครับน้ำตาลดำน้ำตาลทั้งคันเลยน่าจะสีโดนใจใครหลายคนที่มองหาโฉมนี้สีนี้อยู่แน่นอนละรถรถรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับก็จะมีการ ให้ option ในเรื่องของการชาร์จไฟไม่จะเป็นชาร์จโทรศัพท์นะหรือชาร์จแบบไฟบ้านนะครับ นะ มีครบมีครบอันนี้คือ โดยส่วนใหญ่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะให้ตัว option ตัวนี้มาเพราะว่าต้องบอกว่าทุกวันนี้เป็นยุคของสื่อยุคของโซเชียลยุคของสมาร์ทโฟนนะ ต้องชาร์จตลอดอะแบตหมดไม่ได้นะครับตอนนี้หลายคนก็เสพติดโทรศัพท์ยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยต้องดูหน้าจอทุกวันนะครับตลอดเลยนะเพราะว่าต้องดู YouTube ตลอดนะครับมาอัปเดตรถเข้าใหม่ตลอด สองจุดสี่ V เป็นต้นมาก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้าทั้งหมดนะครับยกเว้นตัวเริ่มต้นจะเป็นประตูธรรมดา อ่าอันนี้เอาลงให้ดูเลยปกติแขวนให้ดูอยู่แล้วอันนี้เอาลงให้ดู เวลาเอาลงเอาเวลาเอาลงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นั่งได้ปกตินะเพราะว่าระดับเพดานระดับเนี่ยนะครับมันจะเว้าขึ้นมันจะสูงหัวมันจะไม่ชนสำหรับคนที่นะอย่างผมเนี่ยสูงเมตรเจ็ดสิบสองเมตรเจ็ดสิบเนี่ย นั่งได้สบายนะครับแสดงว่าคนที่นั่งเมตรแปดสิบก็สบายเหมือนกันแต่อาจจะไม่กว้างสู้มิวเอ็กแต่ว่าก็ นั่งได้นะนั่งได้สบายๆนะครับ นะเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์ราวสามตอน แอร์สามตอนก็พัฒนามาตั้งแต่ปีศูนย์แปดแล้วแหละนะครับ เย็นสบายทั่วคันแน่นอน เดิมๆ confirm สภาพให้เรียบร้อยน็อตไม่ขยับคันนี้ เริ่มเดิม standard จากโรงงานยังไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่ม นะสำหรับคนที่ชอบรถเดิมนะครับ ก็จัดมาให้แล้วเพราะว่าคันก่อน สองจุดสี่ Sigma คันนั้นแต่ง ที อาร์ ดี มาให้คันนี้แบบขอดูแบบ standard ก็จัดมาให้อีกแล้วเช่น confirm สภาพให้เรียบร้อยนะพร้อมส่งมอบคันนี้ คันนี้เป็นรถที่ซื้อมาจาก Toyota Leasing นะครับรถ มี แวต นะครับถ้าซื้อเงินสดนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะโอเคละน่าจะครบแล้วในเรื่องของราคาสภาพยางใหม่เลขใหม่ สำหรับ สองจุดสี่ คันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของ มีคันเดียวนะที่เป็นขับสองตอนนี้เข้ามาทีละคันก็ไปเข้ามาทีละคันก็ไปสำหรับคนที่ตามหาอยู่นะครับ อย่าช้ารีบตัดสินใจผมบอกเลยราคาไม่แพงแน่นอนนะครับแล้วก็ confirm สภาพให้ทุกคัน ทุกคันนะไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะที่ผมรีวิวเพราะจุดไหนที่มันโอเคถ้ามันมีตำหนิมีอะไรก็บอกกันตามตรงแน่นอนรถมือสองมันมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานอยู่แล้วแต่ให้ชนให้คว่ำให้น้ำท่วมไม่เอามาขายนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ แล้วท่านจะไม่พลาดการรับชมรถเข้าใหม่ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีเลือกทุกรถจบทุกเงื่อนไขสำหรับวันนี้สอศักดาฝาก Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสวัสดีครับ